หมายรับสั่งสำนักพระราชวัง ที่ 19371 13 ธันวาคม 2565 พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้า พระราชทานโทอภิสิทธิ์ วีระบูลเพื่อทราบ ติดต่อขอรับกล่องเพลิงพระราชทานที่กระทรวงวัฒนธรรมไปปฏิบัติ พลอากาศเอกสถิตพงษ์สุขวิมลเลขาธิการพระราชวัง สำนึกในพระมหากรุณาธิคุณ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อม พระราชทานเพลิงศพและญาติมิตร ขอพระราชทานกราบถวายบังคมแทบเบื้องพระยุคลบาท ด้วยความสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณอย่างหาที่สุดมิได้ และจะเทิดทูนไว้เหนือเกล้าเหนือกระหม่อมเป็นสัพพสิริมงคลแก่ปวงข้าพุทธเจ้าและวงศ์ตระกูลตลอดไป ด้วยเกล้าด้วยกระหม่อมขอเดชะข้าพุทธเจ้าในนามครอบครัววีระบูล เรียนพลเอกสมหมายวิชาวร อดีตเสนาธิการทหารประธานในพิธี ท่านผู้บังคับบัญชาท่านผู้เกียรติที่เคารพทุกท่านณเบื้องหน้าแห่งท่านทั้งหลายบนเมรุนั้นคือร่างที่นอนสงบนิ่ง ปราศจากวิญญาณของพลโทอภิสิทธิ์วีระบูลซึ่งได้ถึงแก่อนิจกรรมด้วยโรคเส้นเลือดในสมองตีบเมื่อวันที่ 10 ธันวาคม 2565 เวลา 18:04 น.ณ โรงพยาบาลพระนารายณ์มหาราช อำเภอเมืองจังหวัดลพบุรี สิริรวมอายุ 75 ปี ก่อนที่ ร่างของท่านพลโทอภิสิทธิ์วีระบูลจะได้รับการพระราชทานเพลิง กระผมขออนุญาตนำชีวประวัติของท่านมาเรียนเพื่อให้ท่านประธานในพิธีและท่านผู้เกียรติได้กรุณาทราบโดยสังเขปดังนี้ พลโทอภิสิทธิ์วีระบูลเกิดเมื่อวันที่ 19 เมษายน เป็นบุตรคนที่ 4 ของคุณพ่อพันเอกพิเศษเชยวีระบูลและคุณแม่พรทิพย์วีระบูล มีพี่น้องรวม 7 คนคือ 1. พลโทอภิสิทธิ์วีระบูลได้รับการศึกษาชั้นมัธยมปลาย โรงเรียนพิบูลวิทยาลัยจังหวัดลพบุรี โรงเรียนเตรียมทหารรุ่นที่ 8 และโรงเรียนนายร้อยพระจุลจอมเกล้ารุ่นที่ 19 ในการรับราชการเมื่อได้รับราชการ ครั้งแรก ในตำแหน่งของผู้บังคับหมวดปืนเล็กกองร้อยอาวุธเบากรมผสมที่ 3 กองพันทหารราบที่ 1 เมื่อวันที่ 28 เดือนมกราคม 2515 พลตรีเมื่อวันที่ 1 เมษายน 2545 พลโทเมื่อวันที่ 1 เมษายน 2550 ตำแหน่งราชการที่สำคัญ 1. เป็นผู้บังคับการกรมรบพิเศษที่ 3 กองพลรบพิเศษที่ 1 หน่วยบัญชาการสงครามพิเศษ 2 กองทัพบก และ 5 ที่ปรึกษาสำนักงานปลัดกระทรวงกลาโหม พลโทอภิสิทธิ์ วีระบูล ได้ดำรงตำแหน่งที่สำคัญ เป็นพิเศษ อีก2ประการ เป็นราชองครักษ์และเป็นนายทหารพิเศษ กรมทหารราบที่ 11 รักษาพระองค์ และได้ปฏิบัติราชการพิเศษ ในการ ปราบปรามผู้ก่อการร้ายคอมมิวนิสต์และ ปฏิบัติเครื่องราชอิสริยาภรณ์ มหาวชิรมงกุฎ เครื่องราชอิสริยาภรณ์ปฐมาภรณ์ช้างเผือก เหรียญราชการชายแดนเหรียญ ตั้งแต่อดีตจนถึงปัจจุบัน รวมทั้งอานุภาพแห่งบุญกุศลที่ครอบครัวญาติมิตร ตลอดถึงท่านประธานในพิธีท่านผู้มีเกียรติทุกท่านที่ได้ร่วมกันบำเพ็ญอุทิศให้ จงเป็นพลวะปัจจัยเกื้อหนุนให้บังเกิดพลานุภาพ ดลบันดาลให้ดวงวิญญาณของพลโทอภิสิทธิ์ วีระบูลจงประสบสุคติในสัมปรายภพตลอดชั่วกาลนานเทอญ ครับพระสงฆ์สมณศักดิ์5 รูปจะได้เมตตาขึ้นพิจารณาผ้าบังสุกุลพระราชทาน ครับขออนุญาตท่าน ของคณะเจ้าภาพขอกราบ ความ นะครับที่ ได้ประกอบพิธีพระราชทานน้ำพระสังรดน้ำศพและพระพิธีธรรมสวดพระอภิธรรม การบำเพ็ญศพกับคณะเป็นประจำ ได้นำ พวงหรีดมาเคารพศพนะครับ ในนามของคณะเจ้าภาพขอกราบขอบพระคุณในความพระคุณของท่านผู้มีเกียรติพี่น้องข้าราชการทุกท่านด้วยความเคารพอย่างสูงนะครับ ครับคณะเจ้าภาพซึ่งอยู่ใน ช่วงของการสูญเสียบุคคลผู้เป็นที่รักที่เคารพนะครับ อาจจะมีความเศร้าโศกเสียใจอาลัยอาวรณ์ อาจจะให้การต้อนรับทักทายปราศัย ท่านผู้บังคับการท่านผู้มีเกียรติได้ไม่ทั่วถึง ในนามของคณะเจ้าภาพขอกราบอภัยมาณโอกาสนี้ ขอเชิญท่านที่รักและประมาณสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลาย ที่ทุกท่านได้เคารพนับถือจงอำนวยอวยพรให้ทุกท่าน ได้เดินทางกลับโดยสวัสดิภาพ ครับหลังจากที่ได้ขึ้นวางดอกไม้จันทน์ ในการประกอบพิธีพระราชทานเพลิงเป็นที่เรียบร้อยแล้ว อีกสักครู่หนึ่งนะครับก็จะได้ประกอบพิธีเผาจริงนะครับจะได้เรียนเชิญท่านประธาน หรือว่าท่านผู้มีเกียรติที่